มา สวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับมาเลย เอามาอยู่ใส่งาน ไอ้บนครับอย่าได้ย้ายมาอยู่ อำเภอสมเด็จครับมาเฮ็ด งานชลประทานครับตอนนี้ บรรยากาศดีครับ ช่วง มาหลอก เพื่อนครับ แล้วก็บรรยากาศรอบ ทิศครับ อะไรเป็นภูพานครับผม สวัสดี ว่าจะไปกินปลาไหลครับ ยังทันได้ขุดเลยนี่ หนองปลาไหลครับ สุดยอดเลยนี่ อันนี้ก็ภูเขาครับ ภูเขา รอบทิศเลยครับ แห้งแรงแห้งบวมมาเลย กดดันครับกดดัน แต่พาชมบรรยากาศครับ ต่อไปเขาจะถม ออกไปเหมือนครับ บอกง่ายหลอกคลองไหมครับ แบบว่า มันแรงผิดปกติ อันนี้มีควายมีงัวผม นี่สุดยอดครับบรรยากาศ อากาศดีมากครับ บริพาชมบรรยากาศครับผมมาใส่งานในบุญครับ อยู่อำเภอสมเด็จ อยู่เขื่อนบ้านเหล่าครับผมบ้านเหล่าภูพานครับ นี่ บรรยากาศรอบทิศเลยครับ สุดยอดเลย นี่ก็ว่าเฮ็ดงานประมาณ10-20 มื้อครับ แต่ได้ย้ายเข้าบ้าน บ้านหมูหมุ่นครับ อยู่ อำเภอสมเด็จคือกันครับ บรรยากาศสุดยอดครับ ตะกี้น้ำจะไหลครับน้ำจะฮอดที่ฮอดแถวนี้เลยน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำมันลดครับ ตอนนี้ มันแรงผิดปกติ ปีนี้แรงกว่าหมู่ว่าซั่น เขาเลยมีงบชลประทานมาเฮ็ดลอกใหม่ครับผมให้มันลึก กว่าเก่าแล้วก็ให้มันเก็บน้ำได้หลายกว่าเก่าครับ บรรยากาศดีสุดยอดครับผม อยู่บ้านเหล่าภูพานครับ ตอนนี้อยู่อำเภอสมเด็จนะครับ บ้านเหล่าภูพาน อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ จะมีคนมาหาปลาครับ ตะกี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ อยู่บ้านเรานี่ มันมีแพ มี ร้านคาราโอเกะครับ แต่เก่า หลังจาก4-5 ปีขึ้นมานี่ บรรยากาศไม่ดีครับ มันมีแต่ต้นแหนต้นสนมขึ้น เขาก็เลยมาหลอกใหม่ครับ บรรยากาศดีสุดยอดครับ ย้อนแสงเล็กน้อยครับ เป็นเครื่อง ดังดังดัง แต่ว่าแม่นซื้อมัน <laughs> ครับ รอติดตามไปเรื่อยครับผม บรรยากาศครับ เนี่ยพาชม บรรยากาศ ครับ ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี่ สุดยอดเลยครับ นี่ อยู่ป่าอยู่ดงครับนี่ อีหลอก คือค่ายครับ อันกับภูเขา ภูพานครับ นี่ สุดยอดมากเลยครับ เดี๋ยวพาเพิ่ง ใส่งานครับ ตอนนี้กำลังค่อยลงบรรยากาศกำลังดีๆครับ ช่วงนี้ ยอดหน่อไม้ นะครับ อันนี้ถมทางเพื่อจะไปถมเป็นคันคูอยู่หันครับ เหมือนกัน นี่ บรรยากาศครับดีสุดยอด มาเอาบรรยากาศบริสุทธิ์ครับวันนี้ ลูกพี่ขี่มาดีวะ ถ่ายเบิ่งหมกทม อีกรอบหนึ่งครับ นี่ถมเป็นทั้งคู่ครับ จากรักแดนสีแดงมานี่ครับ ประมาณ 20 มื้อแล้วครับ งานนี้ เดี๋ยวของผมก่อน ทีมงาน <coughs> ดำอันรถดินซิ่งครับ ทีมงานยอด นี่ถมแล้วนี่ก็กลับครับนี่ ได้อีกวักเดียวครับนี่ หม่องนี้ก็สิกลับ เอาดินมาเฮ็ดทางครับ ถม <coughs> เอาดินมา อันนี้เพราะว่าทางมันบวมครับ ต้องเอาดินมาถมใหม่ครับ ต้องขุดเอาดินที่บ่มีตม อีกน้อยครับ ครับ พ้อกันใหม่ครับกับนายออนทัวร์ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับ ระยะทางอีกไกลนะครับ ระยะทางประมาณ 30 กว่าโลนะครับ ระยะทางสิจากสามไซมาหน้างานนี่ครับ ประมาณ 30 โล เดี๋ยวมีไหนเป็นแบบอันนี้เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับผม อันนี้ผมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินครับ ตอนแลงสิกลับไปเฮ็ดแนวกินครับ ตอนแลงนี่ครับ พ้อกันใหม่ครับกับนายออนทัวร์ครับผม บ๊ายบาย